แจกคอมโบลิปติดทนสำหรับสายกิน ใครที่กำลังจะไปทานอาหารไปทานบุฟเฟ่นะคะ ทาตามแบบนี้เลยค่ะ ไป เริ่มด้วยการลง tint ก่อนเลยค่ะเราใช้ของ ETUDE Dear Darling Water Gel Tint นะคะ สี อาร์ ดี สามศูนย์สาม อันนี้ก็คือแดงแบบแดง ถ้าใครต้องการเตรียมปากลงคอนซีลเลอร์ลงขอบปากก็คือทำก่อนหน้านี้ก่อนเลยนะคะ จ้าคือการลง tint นั้นเป็น layer แรกของเราอ่ะ มันก็คือจะเป็นแบบเกราะป้องกันสุดท้ายที่ทำให้ปากเราไม่ซีดนะคะ เพราะว่าตัว tint อ่ะก็จะอยู่กับริมฝีปากเราเป็น layer แรกเลยพอลงแค่นี้เอาแปรงเกลี่ยความ tint น้ำอ่ะมันก็จะติดทนอยู่แล้วนะคะ แล้วก็พอเป็นเจลก็จะเกลี่ยง่าย คือถ้ามันเป็นน้ำแบบ water tint เลยอ่ะมันก็จะเกลี่ยยากนิดนึง เสร็จแล้วให้เราเลือกลิปที่จะมาเป็นสี base นะคะ คืออันเนี้ยเป็นเหมือนแค่การเตรียมปากขั้นตอนแรกเลยสำหรับลิป base ที่แพลใช้นะคะ ปกติแพลก็จะใช้ สอง อันนี้แล้วแต่วัน อันแรกก็คือ MAC Locked Kiss อันนี้นะคะแท่งนี้สีเงินเงินทนแบบทน อย่างอันนี้ของที่แพลมีก็จะเป็นเบอร์ หกสิบแปด นะคะ สี Teaser ก็จะเป็นนูดน้ำตาลเลย กับอีกอันที่แพลใช้บ่อยมากๆในการเป็น base นะคะ ก็คือตัวนี้ ETUDE Fixing Tint แล้วสีเนี้ยคือใช้บ่อยมากใช้หมดไปเป็นแบบหลายแท่งแล้วอะเบอร์ ศูนย์ห้า Midnight Mauve นะคะ ซึ่งวันนี้เราใช้ตัวนี้กัน เราก็จะทาลิปที่เป็น base เนี่ยไปให้ทั่วปากเลยค่ะ เสร็จแล้วก็ใช้แป้งเกลี่ยอันนี้เห็นป้าความแบบ tint ก็ยังเห็นอยู่ข้างล่างอยู่เลย เสร็จแล้วนะคะให้เราลงลิป matte สีที่เราจะใช้แพลแนะนำให้เป็นลิป matte นะคะ เพื่อความติดทนที่สุด และลิป matte ที่ติดทนที่สุดสำหรับแพลนะคะ เป็น โฟร์ ยู ทู ทั้งหมดเลยทุกคน ก็จะเป็น โฟร์ ยู ทู รุ่นนี้รุ่นจิ้มจุ่มแบบที่เขามี gloss ให้อีกด้านหนึ่งนะคะ แล้วก็รุ่น Harder-X นะคะ อันนี้แพลจะเลือกสีที่เข้มกว่าสี base ขึ้นมานิดนึงนะคะ แต่ว่าสีนั้นของแพลที่เป็นรุ่นนี้คือใช้จนหมดแท่งไปแล้ว เราก็เลยจะมาที่ตัว Harder-X อันนี้นะคะ เดี๋ยวแพลจะทาเบอร์ ศูนย์หก Over My Skin นะคะ คือทุก layer ที่เราลงไปอะทุกคนมันจะต้องติดทน สีต้องชัด ต้องติดทน เพราะวันนี้เราจะไปกินถูกไหมทาแค่ตรงกลางอย่างนี้ แล้วก็เอาแปรงเกลี่ยเหมือนเดิมเลยค่ะ ต่อมายังไม่จบค่ะ ให้ทุกคนหาลิป matte สีเข้มที่เป็นโทนเดียวกันกับลิปที่เราทามาก่อนหน้านี้นะคะ เอาเป็นสีเข้มเลยนะคะ อย่างของแพลก็จะใช้ โฟร์ ยู ทู รุ่นนี้นะคะ เป็นเบอร์ สิบห้า Better Than เราจะไม่ทาเยอะทุกคน เราจะจิ้มเขาแค่นิดเดียวเพื่อที่ให้ความเข้มของเขาอะค่ะ ไปอยู่บนปากเราไม่ได้ใช้สีของเขาเต็มๆ เพราะว่าจริงๆแล้วสีเนี้ยเป็นสีที่แบบ dark มาก แดงแบบแดง แดง dark แต่วันนี้เราไม่ dark ไงยิ่งแค่เนี้ยจืดจืดจืดแค่นี้เลยเห็นปะแล้วก็เกลี่ยเลยค่ะ ใครบอกว่ามีลิปเยอะไม่ได้ใช้ ได้ใช้สิเนี่ย ใช้ครบทุกอันเลยทุกคน <laughs> สำหรับใครที่อยากจะได้ลุคแบบ finish เป็น matte นะคะ ก็จบที่ขั้นตอนนี้ได้เลย แต่ว่าถ้าใครที่ชอบปากแบบ juicy ปาก gloss ไปต่อค่ะ ไปต่อที่ gloss ซึ่ง gloss ที่เราจะใช้วันนี้นะคะ เราจะต้องใช้เป็น tint gloss หรือ tint ที่มีความแวววาวฉ่ำวาวอะไรก็ได้แต่ว่ามันจะต้องเป็น tint นะคะ เพราะว่าถ้าขั้นตอนนี้เราลง gloss ไปอ่ะ คือตัว gloss เขาจะไม่ได้มีสีแล้วก็จะไม่ได้ทิ้ง stain อะไรเยอะใช่ไหม ดังนั้นวันนี้พอยของเราก็คือต้องการความติดทนจ้า ETUDE Oil Tint ค่ะ เป็น oil tint พูดทำไม <laughs> เขาก็จะเป็น tint ที่ให้ความฉ่ำวาว แล้วก็สีสันสดใส เราจะเติมความฉ่ำวาวด้วยสิ่งนี้กัน เนี่ยค่ะ ก็แต่ไอ้แค่ตรงกลางเห็นนะสดใส เอาแปรงเกลี่ยเหมือนเดิมเลยค่ะ เราก็จะได้ทั้งความฉ่ำวาว แล้วก็ได้ลงเหมือนลงเคลือบอะ feel เราทำงานศิลปะทำโมเดล แล้วก็ลงตัวเคลือบเป็นการปิดจบงาน เสริมสร้างความทนทานให้ทุก layer ที่เราทำไป คือส่วนตัวแพรชอบลุคแบบนี้มากกว่าลุค matte นะคะ เพราะว่าพอเราทับด้วย tint อะมันจะมีรอยๆขอบๆตรงนี้ใช่ปะแต่ว่าพอเราเอาทับด้วย tint แล้วเราก็สามารถเอา tint ที่เหลือมาเกลี่ยเกลี่ยเวียนๆอย่างนี้ได้นี่ finish ออกมาก็คือดูไม่รู้เลยว่าเราทาลิปมาเยอะแค่ไหน <laughs> เนี่ยค่ะเวลาที่ออกจากบ้านแล้วคนถามว่า เฮ้ยวันนี้ลิปสีสวยจังเลยทาลิปอะไรมาแพลก็คือแบบ อืม ตอบยังไงดี อืมทามาหลาย layer มาก <laughs> combo นี้นะคะพิสูจน์มาแล้วด้วยแพลเองว่ามันแบบติดทนมาก แต่ใดๆมันก็ขึ้นอยู่กับประเภทอาหารและความหนักหน่วงของเราที่เรากินในวันนั้นด้วยนะคะ คือลิปก็อาจจะไม่ได้อยู่ร้อยเปอร์เซ็นต์ขนาดนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นวันที่เรากินหนักมากๆ หรือกินอาหารที่มีความมันมากๆ แต่ confirm เลยว่าปากไม่ซีดแน่นอน ทาเยอะหน่อยแต่ว่าแทบไม่ต้องเติมลิปเลยทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย